ถ้าไตรมาสสองยังไม่ฟื้นตัวนะครับ ก็ทำให้สหรัฐเสี่ยงเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Wealth Republic ครับ ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออมผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวมโดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ ในช่วงนี้ครับประเด็นเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับกำลังเป็นที่พูดถึงและเป็นที่กังวลของนักลงทุนหลายๆคนเลยนะครับ วันนี้จะพามาดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้างและตัวเลขอะไรบ้างที่ทำให้โลกเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ฟังแล้วไม่ลื่นหูเลยใช่ไหมครับ แต่เรารู้ไหมครับว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยคืออะไร ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับให้ความหมายภาวะเศรษฐกิจถดถอยว่า การลดลงของ จี ดี พี เทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ และติดลบติดต่อกันอย่างน้อย สอง ไตรมาส หรือในบางครั้ง จี ดี พี ไม่ได้ติดลบติดต่อกัน สอง ไตรมาส แต่ลดลงอย่างรุนแรงและขยายเป็นวงกว้าง และกินเวลาระดับหนึ่งครับ หรือเข้าใจง่ายๆนะครับ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็คือเศรษฐกิจที่เติบโตช้าครับ ด้านการลงทุนทางภาคเอกชน และก็ภาครัฐบาลนะครับ ลดลงครับ ทางด้านการผลิตนะครับ และก็การบริโภคนะครับ ลดลงครับ การส่งออกก็ลดลงเช่นกันครับ ทำให้เกิดการจ้างงานที่ลดลงครับ แล้วก็มีผู้ว่างงานเยอะขึ้นครับ เมื่อเราพูดถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ อีกหนึ่งสัญญาณที่หลายคนจับตามองนะครับ นั่นก็คือ inverted yield curve ครับ หรือว่าการกลับทิศทางของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ที่ระยะสั้นสูงกว่าระยะยาวครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะครับ เพราะว่าระยะสั้นต้องให้ผลตอบแทนน้อยกว่าระยะยาวครับ เพราะการให้กู้ระยะยาวมีความเสี่ยงมากกว่าครับ ทำให้ระยะยาวต้องให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าครับ หลายๆคนนะครับให้ความสนใจกับ inverted yield curve ครับ เพราะว่าเจ้าสัญญาณตัวนี้ครับสามารถคาดการณ์วิกฤตเศรษฐกิจได้ถึง เจ็ด ครั้งครับในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้จากวงกลมนะครับที่เมื่อเกิด inverted yield curve นะครับ กราฟจะลงมาต่ำกว่าศูนย์ครับ เรามาดูตัวเลขผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลล่าสุดกันครับ ณ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ครับ ผลตอบแทน สาม ปีคือ สามจุดสามสี่ นะครับ ในขณะที่ผลตอบแทน สิบ ปีนะครับน้อยกว่าครับ ก็คือ สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องดูนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับยังไม่แตะศูนย์เลยครับ ก็คือเรายังวางใจได้ระดับหนึ่งครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Guru Focus นะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากจะติดตาม Yield Curve นะครับ เช็คจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับ เรามาดูปัจจัยที่หนึ่งกันเลยครับ นั่นก็คือการขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วและแรงของสหรัฐครับ เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ เฟดได้ขึ้นดอกเบี้ยถึง สาม ครั้งครับ จนปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จากต้นปีนะครับที่อยู่ประมาณ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นครับ ดูได้จากตัวเลข ซี พี ไอ นะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับที่อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ขึ้นจากเดือนเมษาที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้เฟดต้องปรับนโยบายนะครับที่จะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับในปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ และครั้งล่าสุดครับที่เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยครับในวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ศู ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าปรับขึ้นเร็วและแรงมากครับ ทำให้ตลาดเกิดความผันผวนครับ เพราะว่ามีเงินไหลเข้าไหลออกอย่างรวดเร็วครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการทำให้สหรัฐเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ เพราะว่าต้นทุนทางการเงินของผู้บริโภค และก็ผู้ผลิตครับสูงขึ้น และเฟดก็ยังแจ้งว่าการประชุมครั้งถัดไปนะครับ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ซึ่งก็เร็วและแรงเหมือนกันนะครับ ต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจประกอบไปด้วยครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองนะครับ ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดครั้งนี้ จะสามารถลดเงินเฟ้อได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่สามารถลดได้ก็อาจจะเกิดปัญหาใหญ่ครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวครับ เพราะว่ายังมีสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยืดเยื้อ และสงครามที่ยืดเยื้อครับก็คือปัจจัยที่สองของเราครับ ถึงแม้ว่ารัสเซียและยูเครนนะครับจะไม่ได้มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกนะครับ แต่ว่าเป็นผู้ส่งออกและก็ผู้ผลิตสินค้าเกษตร และสินค้าโภคภัณฑ์รายใหญ่ของโลกครับ ยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเคมีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รัสเซียเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกครับ แล้วก็ยูเครนเป็นผู้ส่งออกอันดับสองของโลกครับ ข้อมูลจาก Statista ครับ ตัวอย่างที่สองครับ น้ำมันดิบครับ รัสเซียเป็นผู้ส่งออกอันดับสองของโลกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และข้าวสาลีครับ รัสเซียและยูเครนส่งออกราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณข้อมูลจาก Bloomberg นะครับ ที่รวมมาให้ และการทำสงครามครั้งนี้นะครับ ทำให้ชาติพันธมิตรและก็สหรัฐครับ ใช้มาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียครับ ทำให้สินค้าขาดตลาด และก็ราคาพุ่งสูงขึ้นครับ ที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อ และก็เป็นปัญหาของหลายๆประเทศนะครับ ที่ทำให้มีการใช้จ่ายลดลงครับ ยุโรปนะครับนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเป็นจำนวนมากครับ เนื่องด้วยภูมิศาสตร์ของเขาที่ติดกันนะครับ แต่ในตอนนี้ครับ เมื่อยุโรปแบนน้ำมันจากรัสเซียนะครับ ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นครับ ทำให้การขนส่งมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคครับ ทำให้เกิดเงินเฟ้อนะครับ และก็ทำให้เศรษฐกิจยุโรปนะครับ มีโอกาสชะลอตัว ซึ่งเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ครับ มาถึงปัจจัยที่สามครับ ก็คือชาติยักษ์ใหญ่เศรษฐกิจอาจชะลอตัวครับ ด้วยปัจจัยดังกล่าวที่พูดไปนะครับ ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐ สงครามที่ยืดเยื้อระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับ ก็คือวิกฤตซ้อนวิกฤตจากโควิด สิบเก้า ครับ มาในฝั่งจีนครับ ที่ใช้นโยบาย Zero COVID นะครับ เมื่อมีผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นนะครับ ก็ทำให้เกิดการล็อกดาวน์ ปิดปิดเปิดเปิดเมือง สำคัญทางการเงิน อย่างเซี่ยงไฮ้และก็ปักกิ่งนะครับ ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดชะงักลงนะครับ ส่งผลให้มีแนวโน้มที่ไม่สามารถทำให้ จี ดี พี ตามเป้าได้นะครับ ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ข้อที่สำคัญนะครับ ก็คือจีนครับ เปลี่ยนนโยบายจากที่เคยกำกับดูแลหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ มาสนับสนุนครับ เพราะว่าทำให้ จี ดี พี เติบโตได้นะครับ แล้วก็นโยบายต่างๆครับ มันคนละหน้ากับสหรัฐเลยครับ ที่มีการผ่อนคลาย และก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่เห็นโอกาสการลงทุนในจีนในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เช็คจะแปะลิงก์ข้อมูลของจีนไว้ให้ครับ ในด้านของสหรัฐเองครับ จี ดี พี ในไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ โตน้อยลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว หรือว่าไตรมาสสี่ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ถ้าไตรมาสสองยังไม่ฟื้นตัวนะครับ ก็ทำให้สหรัฐเสี่ยงเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ ซึ่งแน่นอนครับ ปัจจัยดังกล่าวหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับ จะส่งผลกระทบต่อตลาดเกิดใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ การขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับ ทำให้เกิดการไหลออกจากของเงินทุนนะครับ อย่างรวดเร็วครับ และก็ ประเทศเกิดใหม่นะครับยังมีหนี้เป็นสกุลเงินดอลลาร์สูงครับแล้วก็มีเศรษฐกิจที่พึ่งพาชาติยักษ์ใหญ่สูงด้วยครับยกตัวอย่างเช่นอาหารนะครับตอนนี้มีการเกิดขาดแคลนอาหารนะครับในหลายๆประเทศนะครับในแอฟริกาและก็ในอเมริกาใต้ด้วยครับในมุมมองของเช็คนะครับภาวะเศรษฐกิจถดถอยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับสำหรับเรา มันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็มีบางอุตสาหกรรมนะครับที่โดนผลกระทบ แล้วก็มีบางอุตสาหกรรมนะครับที่ได้รับโอกาส และก็สามารถประคองตัวไปในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ แต่ข้อสำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมนะครับว่าเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเป็นตัวเลขนะครับที่เป็น real sector นะครับซึ่งอาจจะต้องรอก่อนนะครับที่จะประกาศตัวเลขออกมา เช่นตัวเลขเงินเฟ้อ ตัวเลขการว่างงานนะครับ แต่ว่าถ้าเราลงทุนนะครับเราอยู่ใน financial sector หรือว่าในตลาดหุ้นครับ ถ้ามีอะไรมากระตุ้นความกลัวนะครับ คนก็สามารถกดขายได้ทันทีเลยครับ นั่นแสดงว่าเราไม่สามารถนำตัวเลขทางเศรษฐกิจครับมาประกอบการตัดสินใจได้อย่างเดียวครับ เราต้องดูอุตสาหกรรม แล้วก็ดูการเติบโตของอุตสาหกรรมนั้นๆด้วยครับ ทีนี้เรามาดูมุมมองของปีเตอร์ลินช์กันบ้างครับ อดีตผู้จัดการกองทุน Fidelity ครับ สิบสาม ปีที่ผ่านมาที่เขาบริหารกองทุนนะครับ เขาทำผลตอบแทนได้ ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งมากกว่า สอง เท่าของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อีกนะครับ ซึ่งเขาได้พูดใน YouTube นะครับว่าจะลงทุนยังไงในช่วงวิกฤตนะครับ ซึ่งเช็คได้สรุปและก็แปลมีใจความสำคัญดังนี้ครับ ประธานเฟดนะครับยังไม่สามารถคาดการณ์ดอกเบี้ยได้เลย นักเศรษฐศาสตร์ระดับ Nobel Prize นะครับยังไม่สามารถคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจได้เลย แล้วเราจะคาดการณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดในอนาคตได้ยังไงนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับก็คือตลาดมีขึ้นแล้วก็มีลงนะครับ ในตอนที่ตลาดลงนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปลงทุนในหุ้นที่แข็งแกร่งนะครับ โดยดูได้จากงบการเงิน แล้วว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เราจะได้เตรียมตัว หาความรู้ครับ เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราจะรู้ว่าเราควรทำยังไงครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่ไม่ได้มีเวลาติดตามตลาดนะครับ ไม่ได้มีเวลาติดตามงบการเงินนะครับ ก็อยากจะแนะนำกองทุนหลบภัยนะครับ กองทุนหลบเงินเฟ้อนะครับ ก็คือ ที เอ็ม บี Infra นะครับ ซึ่งถ้าพี่คนไหนสนใจนะครับ ก็เช็คจะแปะลิงก์ข้อมูลกองทุนนี้ไว้นะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่อยากจะปรับพอร์ตในช่วงจังหวะนี้นะครับ หรือว่าอยากจะจัดพอร์ตในช่วงนี้นะครับ หรือว่าสนใจกองทุน ที เอ็ม บี Infra นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic ครับ เรายินดีตอบทุกคำถามครับ ส่วนวันนี้เช็คลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ